ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หงเซี่ยตื่นเต้นนางสูดหายใจเพื่อระงับอารมณ์ขอบคุณมากข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง ด้วยที่ถ้ำมีขนาดเล็กจี้หลิงเอ๋อและหงเซี่ยจึงต้องใช้ห้องร่วมกันแต่นั่นก็มีข้อดีพวกนางจะได้สนิทสนมกันมากขึ้นและช่วยกันแลกเปลี่ยนผลการฝึก ไม่รู้ว่าตอนนี้แดนสวรรค์ยังเป็นยังไงบ้าง ยิ่งคิดก็ยิ่งอยากกลับไปเร็วๆแต่ถ้ากลับไปแบบนี้ข้าคงเสียใจแย่ก่อนกลับเฉินเซี่ยงตั้งใจจะซื้อหาสมุนไพรกอบโกยศิลานักพรตและนำวัสดุการหลอมสร้างจำนวนมากกลับไปด้วย ยามนี้เขาเริ่มสกัดกลั่นเม็ดยามังกรสวรรค์และเม็ดยาสัตว์นักพรตเขาสกัดกลั่นพวกมันได้ง่ายขึ้นและสกัดกลั่นได้หลายเตาพร้อมกันแต่ถึงอย่างนั้นเม็ดยามังกรสวรรค์กลับยังให้ความรู้สึกยากแปลกๆยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัวถึงเขาจะจุดเพลิงที่รุนแรงเผาพวกมัน แต่พวกมันกลับลดทอนความรุนแรงของเพลิงไปมาก แต่ถ้าเกิดเร่งร้อนสยบพลังงานภายในของมันมันกลับถูกเผาทำลายอย่างง่ายดาย การจะสกัดกลั่นหญ้ามังกรสวรรค์ต้องใช้เพลิงที่เหมาะสมกับมันอย่างที่สุดเขาต้องหาปัญหาให้ได้ในระยะเวลาสั้นๆเพราะหญ้ามังกรสวรรค์แต่ละต้นนั้นต่างกันหากเขาหาปัญหาของมันไม่พบก็สกัดกลั่นไม่ได้ เขาจึงลองใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นแต่ด้วยทักษะจำลองการสกัดกลั่นของเขาหยุดอยู่เพียงเม็ดยาพิภพการสกัดกลั่นของเขาจึงล้มเหลวทันที เจ้าต้องเผามันโดยใช้เวลาน้อยที่สุดไม่งั้นก็ทำให้มันแปรสภาพไม่ได้ซูเหมยเหยากล่าวตอนนี้ใช้แค่ทักษะกลั่นเทพอาจไม่พอ เจ้าต้องเผามันให้ได้ก่อนที่มันจะแผ่พลังออกมา เฉินเซี่ยงกำหญ้าที่เหมือนกองฝ้ายพวกมันคือหญ้ามังกรสวรรค์แต่ดูไม่จะเกี่ยวกับมังกรเลยแม้แต่น้อย ในช่วงสิบลมหายใจข้าต้องใช้พลังเทพและเพลิงเผามันในพริบตา ไม่รู้ว่าเตาปรุงยามังเกริงจะทนได้หรือเปล่าถ้าเกิดอะไรผิดพลาดมาก็รังแต่จะทำให้มันเสียหาย เขาผสานพลังเทพและพลังศักดิ์สิทธิ์เข้าด้วยกันทำให้พลังเทพของเขาทรงพลังมากขึ้น หลังจากที่ใส่หญ้ามังกรสวรรค์ลงไปในเตาเขาก็โคจรเอาพลังเทพจำนวนมหาศาลแปรเปลี่ยนเป็นเพลิงนักพรตและจู่โจมพวกมันในพริบตา เตา เตาปรุงยาลอยขึ้นสูงเสียงระเบิดที่รุนแรงดังสะท้อนอยู่ในเตาจนทำให้เฉินเซี่ยงหวาดกลัว เกิดอะไรขึ้น จี้หลิงเอ๋อที่กำลังฝึกทักษะเจ็ดสิบสองร่างแปลงอยู่เร่งวิ่งเข้ามาดู ไม่มีอะไรข้าปรุงยาล้มเหลวเฉินเซี่ยงกล่าวเจ้าฝึกวิชาต่อเถอะ เฉินเซี่ยงสำลักควันหลังจากทะลวงขอบเขตมานี่เป็นครั้งแรกที่เขาใช้พลังเทพจำนวนมากขนาดนี้จึงไม่สามารถควบคุมมันได้ดีนักจนทำให้การสกัดกลั่นล้มเหลวหญ้ามังกรสวรรค์ที่อยู่ภายในเตาก็สลายไป มารดามันเถอะพลังเทพของข้ารุนแรงเกินไป เฉินเซี่ยงอุทานบรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ทำให้ข้าได้พลังระดับนี้ ดีที่เตาปรุงยาของข้าแข็งพอไม่งั้นถ้ำนี้คงได้ถูกข้าทำลายไปด้วย เจ้ายังไม่เคยสู้จริงเลยไม่รู้ว่าพลังเทพของเจ้าน่ากลัวขนาดไหนหากเจ้าสร้างเฉินกังออกมาได้ต่อให้ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่สามก็ต้องยอมคุกเข่าให้หลงเสวี่ยอียิ้มพลางกล่าวด้วยเพราะโลกระดับสูงอย่างเขตสวรรค์จึงทำให้เจ้าบรรลุได้อย่างรวดเร็วถ้าเป็นในแดนสวรรค์คงต้องใช้เวลานานกว่านี้มาก เฉินเซี่ยงตั้งใจควบคุมพลังและลดระดับความรุนแรงลง พลังเทพที่อ่อนกำลังลงกว่าก่อนหน้าของเขาเข้าจู่โจมหญ้ามังกรสวรรค์มันก็ทำให้หญ้ามังกรสวรรค์แปรสภาพเป็นผงและแปรสมุนไพรอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้เร็วมาก เขาคาดไม่ถึงว่าเพียงไม่กี่อึดใจหญ้ามังกรสวรรค์ก็ถูกแปรสภาพอย่างรวดเร็วเขาผสานพวกมันเข้าด้วยกันทั้งหมดด้วยที่ยามนี้หลงเสวี่ยอีจะเป็นผู้กินมัน เขาจึงไม่ได้แบ่งเม็ดยาออกเป็นหลายเม็ดเพราะมันจะทำให้ได้เม็ดยาคุณภาพสูงมาก เม็ดยามังกรสวรรค์มีขนาดค่อนข้างใหญ่เม็ดยาทั่วไปมีขนาดเท่าเม็ดถั่วแต่เม็ดยามังกรสวรรค์กลับมีขนาดเท่าไข่ผิวนอกของมันมีลวดลายที่เหมือนมังกรและดูลึกลับเป็นอย่างมาก ลองกินดูเฉินเซี่ยงนำเม็ดยาเข้าไปในแหวนแล้วยิ้มพลางกล่าวถ้าไม่อร่อยข้าจะไม่สกัดกลั่นอีกสกัดกลั่นแค่เม็ดยาสัตว์นักพรตก็พอ หลงเสวี่ยอีอุทานก่อนจะเร่งกล่าวอร่อยมาก สกัดกลั่นส่วนหนึ่งแล้วเหลือกลับไปให้จักรพรรดินีบุปผาสร้างให้เพิ่ม เฉินเซี่ยงอยู่ในเขตสวรรค์มากกว่าสองร้อยปีแดนสวรรค์เองก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วถึงเขาไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างแต่เขามั่นใจว่าจักรพรรดินีบุปผาจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเพราะหลังจากนางได้มาเยือนเขตสวรรค์ นางได้รู้ซึ้งแล้วว่านางยังอ่อนได้อยู่มาก เมื่อเริ่มคุ้นชินกับหญ้ามังกรสวรรค์เฉินเซี่ยงก็สกัดกลั่นมันได้เร็วขึ้นเขาลองสกัดกลั่นมันด้วยเตาปรุงยาจำแลงและประสบความสำเร็จยิ่งด้วยยามนี้เขาแข็งแกร่งขึ้นเขาจึงสกัดกลั่นได้มากถึงยี่สิบเตาพร้อมกัน ครั้งแรกที่ลองสกัดกลั่นด้วยยี่สิบเตาเขาเกือบล้มเหลวแต่ด้วยประสบการณ์ในการปรุงยายังทำให้เขาสกัดกลั่นได้สำเร็จแม้จะใช้เวลาหลายวันก็ตามไม่นานเขาก็สกัดกลั่นเม็ดยามังกรสวรรค์จนหมดแม้ยามนี้จะยังเหลือเม็ดยาสัตว์นักพรตระดับสองอีกห้าร้อยชุดที่ยังไม่คุ้นเคยดีแต่ด้วยที่ปรุงยาพร้อมกันยี่สิบเตาไม่นานนักเขาก็จะสกัดกลั่นพวกมันจนหมด แม้เขาจะตั้งใจสกัดกลั่นเม็ดยาแต่ยังไม่ได้ตัดขาดจากโลกภายนอกยามนี้หลงเสวี่ยอีกำลังกินเม็ดยาที่เฉินเซี่ยงสกัดกลั่นและเฝ้าดูสถานการณ์ภายนอกไปด้วย ในขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังจะสกัดกลั่นเม็ดยานักพรตเสร็จหลงเสวี่ยอีกล่าวขึ้นมีหลายคนกำลังเข้ามาในถ้ำพวกมันมุ่งร้ายรีบออกไปดูเร็วเข้าบางทีนิกายนักพรตสูงสุดอาจจะพบจี้หลิงเอ๋อและหงเซี่ยแล้วก็ได้ เฉินเซี่ยงถอนเตาปรุงยาทั้งยี่สิบเตาและเก็บเข้าไว้ในแหวนเขาออกจากห้องไปและพบกับชายชราคุ้นหน้าสองคนที่มาพร้อมกับผู้เยาว์คนหนึ่ง เมื่อหงเซี่ยและจี้หลิงเอ๋อเห็นพวกมันพวกนางโกรธแค้นทันทีเพราะคนที่มาคือศัตรูของพวกนาง สองคนนั้นมันอาวุโสของตระกูลจี้ ส่วนผู้เยาว์คนนั้นคงเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของหงเซี่ยเฉินเซี่ยงขบคิดในใจและเมื่อชายชราทั้งสองเห็นเฉินเซี่ยงพวกมันมีความสุขทันที เด็กนี่อยู่กับเจ้าจริงๆฮ่าฮ่าในที่สุดก็พบมันสักทีผู้อาวุโสตระกูลจี้หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เฉินเซี่ยงนำเหรียญทองแดงที่ได้จากการทำพันธะกับเขตนักพรตสวรรค์มาพลางกล่าวอย่าเข้ามาดีกว่าไม่งั้นข้าจะเรียกนักพรตคุมกฎ เมื่อได้ยินว่าจะเรียกนักพรตคุมกฎสีหน้าของผู้มาเยือนก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยถึงพวกมันจะแข็งแกร่งยังไงแต่ก็ยังเกรงต่อนักพรตคุมกฎแต่เฉินเซี่ยงที่เห็นพวกมันไม่หวาดกลัวมากนักจึงเริ่มกระวนกระวาย จะสู้กันที่นี่เหรอ จี้หลิงเอ๋อกล่าวถามอย่างเย็นชาที่นี่คือเขตนักพรตสวรรค์เจ้าควรรู้ดีว่าถ้าก่อเรื่องที่นี่นักพรตคุมกฎจะมาทันที ผู้ที่มามีด้วยกันสามคนสองคนเป็นผู้อาวุโสตระกูลจี้อีกหนึ่งเป็นศิษย์พี่ของหงเซี่ยพวกมันทรงพลังมากเฉินเซี่ยงคิดว่าจี้ จี้หลิงเอ๋อและหงเซี่ยไม่น่าจะรับมือได้ ยังไม่ไปจากถ้ำของข้าอีกเหรอ จี้หลิงเอ๋อขมวดคิ้วนางเตรียมที่จะเรียกนักพรตคุมกฎนางเสียศิลานักพรตจำนวนมากเพื่อซื้อพันธสัญญามา นางจะใช้มันให้คุ้มค่า ฮึ่มฝากไว้ก่อนเถอะศิษย์พี่ของหงเซี่ยขบคิดมันเกรงที่จะยั่วยุนักพรตคุมกฎ แต่เมื่อพวกมันหันหลังกลับและเพื่อเตรียมจะออกจากถ้ำเฉินเซี่ยงกลับเคลื่อนเข้าหาพวกมัน เมื่อสัมผัสได้ว่าเฉินเซี่ยงเข้าใกล้พวกมันทั้งสามคนก็หันหน้ากลับมาอย่างรวดเร็วพวกมันสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่พัดปกคลุมร่างแต่ด้วยสิ่งที่สัมผัสได้ไม่ได้มีอันตรายใดๆพวกมันจึงไม่กังวลหลิงเอ๋อปิดประตูถ้ำไว้ เฉินเซี่ยงกล่าวกับนางด้วยสัมผัสเทพและจะยิ้มอย่างเย็นชาให้พวกมัน จากนั้นควบคุมพลังเทพแผ่ไปในอากาศควบคุมให้ผงเล็กๆเมื่อครู่เคลื่อนเข้าไปในรูทมู่ของพวกมัน พวกมันทั้งสามคือผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งเมื่อสัมผัสได้ว่าสูดดมพิษเข้าไปพวกมันก็ขับพิษส่วนใหญ่ออกไปได้ทันพิษจึงเข้าสู่ร่างกายของพวกมันได้เพียงเล็กน้อย จี้หลิงเอ๋อรู้ว่าเฉินเซี่ยงใช้พิษบางอย่างเมื่อครั้งที่นางดูแลเหมืองศิลานักพรตเฉินเซี่ยงก็ใช้พิษชนิดเดียวกันในการจัดการกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสิบห้าคนและยามนี้นางจึงปิดประตูถ้ำเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันหนี พวกเจ้ามารนหาที่ตายเองจี้หลิงเอ๋อเย้ยหยันแต่ชายชราของตระกูลจี้ก็กลับซัดฝ่ามือใส่เฉินเซี่ยง ในพริบตานั้นเองหงเซี่ยก็เคลื่อนเข้าข้างกายของเขาอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าและซัดฝ่ามือต้านรับการจู่โจมนางปลดปล่อยความร้อนที่น่าสะพรึงกลัวแทรกผ่านเข้าไปในแขนของชายชรากระทั่งแขนเสื้อลุกเป็นไฟเพลิงที่น่าสะพรึงเหล่านั้นราวกับจะเผาแขนของมันให้มอดไหม้ จี้หลิงเอ๋อก็ไม่รอช้าหลังจากที่หงเซี่ยลงมือนางก็เคลื่อนเข้าข้างกายเฉินเซี่ยงแล้วซัดฝ่ามือใส่หน้าท้องของชายชราจนมันถอยร่นไปหลายก้าวก่อนจะผลักเฉินเซี่ยงออกห่างจากพวกมัน เจ้าทำอะไร เจ้าไม่กลัวนักพรตคุมกฎหรือไง ชายชราตระกูลจี้กล่าวมันแอบตกตะลึงเพราะหงเซี่ยและจี้หลิงเอ๋อไม่ได้อ่อนแออย่างที่มันคาด การจู่โจมของพวกนางเมื่อครู่รุนแรงยิ่ง เพลิงอันทรงพลังแทรกเข้าสู่แขนของชายชราพลังศักดิ์สิทธิ์ของจี้หลิงเอ๋อเองก็คมเหมือนเล็บทิ่มแทงเข้าไปในร่างของชายชราเช่นกัน ข้าดูถูกพวกเจ้าเกิดไป แต่ก็ดี ในเมื่อเจ้ากล้าลงมือข้าก็จะไม่ยั้งมือเหมือนกันศิษย์พี่ของหงเซี่ยยิ้มอย่างมืดมน มันนำกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ออกมาก่อนกล่าวกับชายชราจัดการพวกมันถ้าจับพวกมันออกไปนอกเขตนักพรตสวรรค์ได้ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว เฉินเซี่ยงเฝ้ามองอยู่ไกลๆเขารู้สึกกังวลเพราะเขาดูถูกอีกฝ่ายเกินไปตอนนี้ผงกล่อมเทพยังไม่ออกฤทธิ์ถึงพวกมันจะสูดพิษเข้าไปบ้างแต่ก็ต้องใช้เวลากว่าจะออกฤทธิ์เมื่อถึงยามนั้นต่อให้พวกมันพบก็สายเกินไป จี้หลิงเอ๋อและหงเซี่ยก็ไม่ธรรมดาถึงพวกนางจะเอาชนะพวกมันไม่ได้แต่พวกมันก็จับตัวพวกนางไปไม่ได้ง่ายๆเหมือนกัน หงเซี่ยโกรธแค้นเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้ศิษย์พี่ของนางก็สังหารพี่สาวทั้งสองของนางไปแล้วและยามนี้มันยังจะตามมาสังหารนางอีก เข้ามา จี้หลิงเอ๋อแค่นเสียงสถานการณ์รอบข้างแปรเปลี่ยนกดดันนางไม่สนใจนักพรตคุมกฎแล้ว จับพวกมันกลับไปเป็นๆผู้อาวุโสตระกูลจี้กล่าวหงเซี่ยและเฉินเซี่ยงมีความสำคัญยิ่งยวดหงเซี่ยครอบครองจิตวิญญาณเพลิงผู้ติศักดิ์เฉินเซี่ยงเองก็ครอบครองดาบมังกันครามสังหารปีศาจหากพวกมันจับตัวทั้งสองไปได้พวกมันจะได้ค่าตอบแทนอย่างงาม แต่ขณะที่พวกมันทั้งสามกำลังจะลงมือสีหน้าของพวกมันกลับแปรเปลี่ยนพวกมันเลิกล้มความคิดที่จะจู่โจมเปลี่ยนมาหลบหลีกกระบี่ของสตรีทั้งสองนาง เฉินเซี่ยงปรากฏความสุขขึ้นมาเพราะยามนี้ผงกล่อมเทพเริ่มออกฤทธิ์แล้วพวกมันเริ่มโคจรพลังศักดิ์สิทธิ์เพื่อขับพิษพิษเริ่มกระจายไปทั่วร่างของงอมันอย่างรวดเร็วหลังจากพลังของมันเริ่มเป็นอัมพาตพวกมันก็เสริมพลังศักดิ์สิทธิ์เพื่อยับยั้งพิษแต่นั่นกลับเป็นการกระตุ้นให้พิษรุนแรงและแพร่กระจายเร็วขึ้น ไม่นานนักพวกมันก็เริ่มหมดแรงพวกมันจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยความโกรธเพราะจำได้ว่าเมื่อครู่เขาโปรยผงบางอย่างใส่พวกมันและผงที่ว่ากลับกลายเป็นคือพิษที่น่าสะพรึงกลัว หลังจากบรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์พลังเทพของเฉินเซี่ยงก็น่าเกรงขามมากขึ้น เขาสามารถควบคุมผงกล่อมเทพให้แทรกผ่านเข้าไปในร่างศัตรูได้หากเป็นตอนที่เขายังเป็นเซียนหวังอยู่เขาคงทำได้ยาก เด็กนั่นเจ้าทำอะไรกับเรา ผู้อาวุโสของตระกูลจี้ตกตะลึงยามนี้จี้หลิงเอ๋อและหงเซี่ยหยุดจู่โจมเพราะอีกฝ่ายขยับไม่ได้แล้ว เฉินเซี่ยงยิ้มและเดินเข้าไปหาพวกมันพวกเจ้าไม่ควรมาที่นี่รนหาที่ตายเองแท้ๆเจ้ากล้าสังหารพวกข้าเหรอ หากพวกข้าตายนักพรตคุ้มกฎจะมาทันทีชายชราตระกูลจี้กล่าวเย้ยหยันแต่มันก็หวังว่าเฉินเซี่ยงจะไม่สังหารมัน แต่ทันใดนั้นเองขาของเฉินเซี่ยงกลับปะตุสายฟ้าก่อนจะเหยียบเข้าที่ใบหน้าของมันอย่างรุนแรงจนฟันร่วง ใครบอกจะฆ่าเจ้า ฮ่าฮ่า เฉินเซี่ยงหัวเราะและทุบตีชายชราตระกูลจี้จนทำให้อีกสองคนที่เหลือหวาดกลัวพวกมันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกมันต่อไป ตอนแรกหงเซี่ยเป็นกังวลแต่จู่ๆทั้งสามคนกลับไร้เรี่ยวแรงลงในพริบตาจี้หลิงเอ๋อจึงอธิบายให้นางฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นทักษะลับของเฉินเซี่ยง หลังจากทุบตีชายชราตระกูลจี้จนใบหน้าปูดบวมแล้วเฉินเซี่ยงก็หันหน้ามองอีกสองคนที่เหลือวางใจเถอะข้าจะให้พวกเจ้าร่วมสนุกด้วยอย่างแน่นอน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ